สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูอาหารเช้าค่ะ หรือว่าจะเป็นเมนูอาหารว่างก็ได้นะคะ เป็นขนมที่ทำง่ายๆจากกล้วยหอมค่ะ ส่วนนี้มาม่าทำออกมาแล้วอร่อยนุ่มละลายในปากเลยค่ะ แล้วก็หอมอร่อยมากๆ ส่วนผสมและวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากแล้วก็ส่วนผสมน้อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเตรียมไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ มาม่าจะใช้เป็นเบอร์สองนะคะ ตอกใส่ลงภาชนะไว้ก่อนค่ะ จากนั้นมาม่าจะเติมเกลือป่นลงไปค่ะ อยู่ที่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบหวานก็สามารถเพิ่มเติมลงไปได้ค่ะ จากนั้นมาม่าจะนำนมค่ะ ใส่ลงไปประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ พอคนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งค่ะ มาม่าจะใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ อยู่ที่ประมาณ สอง ช้อนค่ะ ในตัวส่วนของแป้งนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็สามารถใช้แทนกันได้ค่ะ แต่ถ้าอยากจะให้นุ่มแล้วก็เบานะคะ เป็นแป้งเค้กก็จะนุ่มแล้วก็เนียนกว่าค่ะ คนผสมจนแป้งไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ จากนั้นมาม่าจะเติมน้ำมันพืชลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบนึงนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆใช้กระทะเทฟลอนก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นกระทะธรรมดาก็ได้ค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟอ่อนนะคะ มาม่าจะใช้เนยจืดละลายลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มกลิ่นนะคะ ให้กับแพนเค้กของเราค่ะ จากนั้นก็เทส่วนผสมที่เราผสมเอาไว้ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆเตรียมกล้วยหอมค่ะ นำไปปอกนะคะ แล้วก็หั่นลงไปค่ะ วางบนขนมของเราได้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้มาม่ายังจะใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะ พอใส่กล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วก็รอนะคะ จนกว่าแป้งของเราด้านล่างเนี่ยค่ะ จะสีเหลืองสวยนะคะ แล้วก็สุกดีค่ะ จากนั้นเราก็จะมาพลิกกลับด้านกันนะคะ รอจนกว่าแป้งของเราจะสุกดีนะคะ จากนั้นก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ขั้นตอนวิธีการนำขึ้นแบบง่ายๆก็ให้เพื่อนๆใช้จานหนึ่งใบนะคะ แล้วก็คว่ำลงไปบนกระทะแบบนี้ แล้วก็หงายค่ะ แบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆมีน้ำผึ้งนะคะ ก็สามารถทาลงไปบนขนมของเราค่ะ จะทำให้ขนมเนี่ยดูเงาสวย แล้วก็น่าทาน แล้วก็หอมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาม่าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงตอนนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุก ซับสไครบ์ ทุกคอมเมนต์ที่เพื่อนๆมีให้กันด้วยนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆถูกใจนะคะ เป็นเมนูขนมที่ทำง่ายแล้วก็หอมอร่อยนุ่มละลายในปากเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าหากถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ